ผมขอแค่สี่ตัวท้ายครับผมแล้วก็เป็นและเป็นบัญชีอะไรบ้างครับผมเพื่อที่จะเปรียบเทียบเฉย
โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ถ้าเรื่องบัญชีเรื่องเงินแบบนี้ผมไม่ให้ไม่ได้หรอก
ๆและผมจะส่งเรื่องนี้ให้กับท่านผู้กำกับ
ครับ
เขาทำการอายัดบัญชีคุณไว้ก่อนนะครับเนาะจนกว่าคุณจะมาถึงสภนะครับ ทวีทั้งหมดนะครับผม
อ๋ออ่าโอเค
อ่าอันนี้คุณคุณยินยอมที่จะให้ทางเราเนาะทำการอายัดอายัดไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะส่งหมายเรียกไปหาคุณครับผมอันนี้คุณคุณเข้าใจใช่ไหม
อืมอืม เข้าใจเข้าใจ
ถ้าเป็นส่วนนี้เดี๋ยวผมจะส่งหมายไปให้คุณเนาะครับเนาะและคุณก็ต้องมาตามหมายนะครับผมถ้าคุณไม่มาตามหมายผมจะออกหมายจับนะครับ
ครับครับก็คือไอ้ไอ้ไอ้คดีไอ้ฟอกเงินอะไรเนี่ยเหรอ
ครับผมใช่ครับผมก็คือเพื่อที่จะเรียกคุณมาตรวจสอบครับผมเข้าใจไหมว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าครับผม
แล้วทำไมเขาไม่เอาเงินเข้าบัญชีผมอ่ะ
อ่าส่วนนี้คุณเข้าใจใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะครับผม อ่าอันนี้ผมเองก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาไม่เอาเงินเข้าบัญชีคุณใช่ไหมเพราะว่าภายในสำนวนคดีเนี่ยเมื่อกี้ทางฝ่ายทะเบียนเขาส่งมาให้ผมบอกว่าทางนายพิชิตสง่างามเนี่ยเป็นคนอำเภอแม่ริมนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่อันเนี้ยคุณพอทราบหรือเปล่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคุณที่คุณให้ข้อมูลไปไหมหรือว่ายังไง
อ่า ได้ได้แล้วก็ถ้าไงก็แล้วผมจะต้องทำไงคราวนี้ถ้าต้องยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองยังไงฮะ
อ่ายืนยันความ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 บริสุทธิ์ใจใช่ไหม
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้เมื่อกี้ครับผมท่านผู้กำกับเนี่ยเขาได้ออกมาหาผมคำสั่งมาหาผมเมื่อกี้คุณคุณได้ฟังวอไปกับผมไหม
อ่าอ่า
อ่าเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยตรวจสอบบัญชีของคุณนะครับเนาะว่าคุณเนี่ยมียอดเงิน หกจุดเก้า ล้านบาทนี้เข้าหรือเปล่าเข้าใจไหมอ่า
ครับครับ
อ่าถ้าหากคุณยืนยันจริงๆเนี่ยว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงคุณก็ต้องให้คุณก็ต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับทางเราเข้าใจไหม
ก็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 นี่ไงข้อมูลมันจริงก็ผมไม่รู้จักเขาอะแล้ว
คุณไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักใครที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฮะ
อ่าถ้าหากคุณยืนยันความนี้จากจริงจากใจจริงของคุณเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะว่าคุณจะตกเป็นผู้ต้องหานะครับผมเข้าใจนะ
ครับ
โอเคเพราะว่าเมื่อกี้ครับผมท่านผู้กำกับเนี่ยครับผมได้บอกกับทางฝ่ายทะเบียนมานะครับว่าผมให้ผมเนี่ยทำการสอบถามบัญชีของคุณทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ชื่อของคุณสุวัฒน์ทัพทวีเนี่ยเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีวงเงินส่วนนี้เข้าหรือเปล่าและคุณได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆไหมอะครับผมอ่าส่วนนี้คุณจะคุณจะให้ความร่วมมือหรือเปล่าสอบถามบัญชีครับผมว่าคุณถือเล่มไหนไว้บ้างที่คุณเปิดเองไว้แบบถูกกฎหมายครับผม
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ อ๋อจะเอาเลข เลขที่บัญชีผม
ไม่เอาเลขที่บัญชีครับผมขอแค่สี่ตัวท้ายครับผมแล้วก็เป็นและเป็นบัญชีอะไรบ้างครับผมเพื่อที่จะเปรียบเทียบเฉย
โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ถ้าเรื่องบัญชีเรื่องเงินแบบนี้ผมไม่ให้ไม่ได้หรอกงั้นผมงั้นผมไปที่นู่นเองดีกว่า
ๆโอเคโอเคถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมเข้าใจไหมอ่าโอเคถ้าเป็นแบบนี้ผมจะเอาจะส่งหมายเรียกไปที่บ้านคุณเข้าใจไหม
อ่าครับ
อ่าครับผมแล้วให้คุณมาสภของเรานะครับเนาะ
อ่า
ครับผมแล้วก็ส่วนนี้นะครับเนาะบัญชีส่วนนี้ที่อยู่ภายใต้ชื่อคุณสุวัฒน์ทัพทวีทั้งหมดเนี่ยผมจะส่งไปให้ท่านผู้กำกับนะครับเนาะทำการอายัดบัญชีไว้ก่อนนะครับผมจนกว่าคุณจะมาสภของเรานะครับ
ผู้กำกับสสภชลบุรีชื่ออะไรนะขออีกทีดิ
ผู้กำกับใช่ไหมครับผม
อ่า
ภาคภูมิปราบศรีภูมิครับผมคุณภาคภูมิครับ
ปราบศรีภูมิสิบตำรวจโทเหรอ
พตอครับผม
ฮะ
พตอครับผม
อ้าวเมื่อกี้บอก
พตอภาคภูมิครับผม
โอเค
ครับผม
พระภูมิปราบศรีภูมิ
งั้นคุณงั้นคุณเอาตามนี้นะครับเนาะตอนนี้
ครับ
ก็คือจะให้ผม ออกหมายเรียกว่าคุณมายังสภก่อนนะครับเนาะ
ครับครับ
และผมจะส่งเรื่องนี้ให้กับท่านผู้กำกับ เขาทำการอายัดบัญชีคุณไว้ก่อนนะครับเนาะจนกว่าคุณจะมาถึงสภนะครับ
อ่าอ่า
โอเคนะครับผมตามนี้นะครับเนาะ
โอเคนะ โอเครู้เรื่อง
ครับผมถ้าคุณไม่มานะครับเนาะทางเราก็จะออกหมายจับไปหาคุณนะครับผมเข้าใจนะครับ
ครับผมขอตรวจสอบก่อนครับโอเคนะ
โอเคนะครับผม ครับผมครับผมได้ครับผม